ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับว่าวันนี้ก็ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ หมายธรรมชาตินะครับ คลองจินดา แยกมาตรงนี้เรียกคลองอะไรคลองบางช้างคลองอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่คลองมันติดต่อคลองจินดา แต่ว่า น้ำมันก็ยังเสียๆอยู่ จากเที่ยวที่แล้วมาก็โดนสวะกวนก็ต้อง ถอยไปครับ ถอยทับไป วันนี้ก็มาใหม่ครับ ลองลองดูครับ ว่า จะมีปลาให้เพื่อนๆชมไหมครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะใช้คัน สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ตกแบบ balance นะฮะเพราะว่าข้างล่าง มันขี้ผงเยอะนะฮะขี้ผงใบไม้อะไรมันเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง ใช้ balance แตะเหยื่อมันจะได้ไม่จมนะครับ ใช้ balance ก็ต้องสไตล์จีนนั่นแหละฮะแต่ว่า คืออุปกรณ์เราไม่ครบเหมือนจีนหรอกครับ เราแค่วัดระดับน้ำแล้วก็ตั้งเป็น balance ปกติ เพื่อให้ สายมันตึงที่สุดนะฮะคือว่าความเพี้ยน ของของระยะทุ่นอะไรมันจะได้ สม่ำเสมอ ครับเดี๋ยวมาลองชมครับว่าจะมีผลงานฝากเพื่อนๆไหมครับ วันนี้ครับ ครับผมก่อนอื่นเราก็มา ตั้งทุ่นกันก่อนนะครับ ใช้คัน สี่จุดศูนย์ นะครับ สี่จุดศูนย์ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ น้ำไม่ลึกมากนะฮะ ประกอบคันประกอบสายก่อนนะฮะ ไหนเอ่ย อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ นี่ละมั้ง น่าจะใช่ สี่จุดศูนย์ ครับเป็น balance นะฮะ ลองดูครับ ขอเดียวนะฮะ เพราะอันนี้รู้สึกทุ่นมันจะตั้งอยู่แล้วล่ะ ที่ใช้อยู่เที่ยวจากเที่ยวที่แล้ว นะฮะคงจะไม่ต้องตั้งมากอะไรมากมาย ทุ่นตัวเก่าเบ็ดตัวเก่า ก็คงจะใช้ได้เลยนะฮะ ตั้งทุ่นกันก่อนเอ้ยประกอบเบ็ดกันนะ อย่างอื่นเสร็จแล้วแต่เบ็ดยังไม่ได้ประกอบ <laughs> ก็เหยื่อก็เหมือนเดิมนะฮะเหยื่อ ครับลำนั้นหนึ่งนะครับมะขวิดนั้นหนึ่ง ผสมผสานกับไฮเกรดนะฮะ ก็ คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ เพราะ อืมโอ้โหตัวแรกมาแล้วครับ ตัวเล็กมากเลย โอ้โหตัวแม่งจิ๊ดเดียว ไปหนึ่งตัวครับ ตัวเล็กครับ ดูมันเล็กเหลือเกิน มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับ โตขึ้นมานิดแล้ว โอ้โห ตัวแค่นี้ครับ แม่ง เล็กมากเลย เอ้ยตายแล้ว ตัวครับหนึ่งตัว อ้าวทุนหายเลยเฮ้ย ทุนหายแล้วไง ไปไหนอะ เฮ้ย นู่นโอ้โหเวรกรรมแล้ว โอ้ยทุน โอ้โห ตัว ตัว ตัวจิ๊ดเดียว นิดเดียวก็เป็นอาหารแม่ ตัวนิดเดียวอีกแล้วเหมือนเดิม ไม่ตัวใหญ่เลย
พวกนานาลุงคนนั้นแต่เขาบอกเขาไม่เคยไปอ่างอื่นเขาก็หากินอยู่ที่นี่แต่เขาเล่นหน้าดินก็มีได้ปลานิลไซส์ฝ่ามือมาแล้ว
อ่า
แต่เขาบอกว่าจะหาลูกปลาข้างตลิ่งเนี่ย ไม่ได้เลย
เนี่ย
สวยเลย
ตัวนี้ก็ ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วมั้ง
เขาบอกว่าจะหาลูกปลาเพราะว่าไอโดมันกวนไอโดมันกวนห่างเนี่ยไม่เกินสามเมตรขึ้นแบบโอ้โหน้ำบาดแต่ตอนนี้มันเป็น
เหยื่อปลอมก็ไม่กินเหรอ
ผมเอาอกไก่ไปได้ไอโดป๊อกมาตัว
อ๋อ
ไอโดใหญ่มันไม่เล่นเลยเหยื่อปลอมก็ไม่เล่นขนาดเอาเหยื่อเอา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 อะไรอะเอามือดีตีเหยื่อปลอมไปสองคนไม่ไม่ ปลาแม่งรู้มาก
เราเราไม่เรา
ไม่ใช่หรอกมันไอ้นั่นมั้งผมว่าไงคนละคนไม่ได้มีไล่กัดบ้างแต่ไม่ติด
เรือ เรือมัน ยังไงก็ได้เปรียบนี่ตัวเริ่มโตขึ้นมานิดนึงแล้ว
แต่ว่า ไซนี้ก็ แรมไซนี้ก็แรมแล้ว
เนี่ย ผมตกแล้วจริงๆอะผมไม่ค่อยเอากลับบ้านหรอกนะ
อืม
อันนี้พอดีว่า มันมีแมวมันอยู่ตัวหนึ่งไอ้ลูกชายก็เอายกคอกมาเลยไปเจอมันไง บอกคนเขาบอกว่า คนเขาเอาไอ้ ไอ้แม่มันอะแมวเพิ่งออกเลยห้าตัวแล้วก็เอาแม่จับแม่ไปปล่อยแล้วก็ทิ้งลูกมันไว้อย่างนั้นอะ
โอ้
ไอ้ลูกชายคนโตอะมันเห็นแล้วมันเป็นคนขี้สงสารไงเจอปุ๊บมันก็เลยกลับมาที่บ้านเลี้ยงตายหาแล้วมึงก็พาร้ายมา ห้าตัวเลี้ยงจะเรือความจมน้ำตายห่า <laughs> คนก่อนเที่ยวก่อนๆอ่ะ
พอได้คันมือแล้ว
โอ้ยเมื่อเช้าไม่กินเลย
เหรอนี่มาตั้งแต่เช้าแล้วเหรอ
มาประมาณ ออกมาประมาณแปดโมงครึ่งอ่ะ
ซักผ้าเพิ่งล้างรถเก็บของลงจากรถเมื่อวาน อะไรอะไรตอนไปก็เรียงเรียงไว้อย่างดีตอนกลับมาอะไรก็ยัดใส่ท้ายรถท้ายรถ
ใช่ใช่
กลับมาต้องมานั่งเก็บเรียงเก็บ
ก็เนี่ยเมื่อวานเขาไปลงแม่น้ำมาเขาบอกกัดทีเดียวเขาบอก
ผมเก็บขึ้นบ้านแล้วเนี่ยพอดีว่าครึ่งวันบ่ายๆที่เกียจอยู่บ้านเนี่ยมันร้อนเลยแล้วว่าลองลองมาหาเลาะๆนั่งเล่นๆลมเย็นๆดู
เออลมเย็นๆก็ หนึ่งตัวครับ กระโดงมาเลยครับติดกระโดงมาเลย <laughs> เอากระโดงกินครับ โอ้เข้าปากครับสายมันไปพัน สายมันเข้าไปพันเข้าปาก ตัวครับหนึ่งตัว
ไปกันที่มือ
เดี๋ยวหมดแล้ว อีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัว โตขึ้นมานิดนึง